สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมสุขคนครับผมนะครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวมืดอีกแล้วพี่น้องนะครับผมอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับอยู่สวนมื้อนี้พี่น้องนะครับข้างหลังก็เป็นสวนสับปะรดโอ้บ่แม่นพี่น้องเป็นสวนมันครับผมนะครับบ่าวมืดมาเก็บผักคือเก่าพี่น้องนะครับมาเอาผักกระดาษให้ยายเนาะครับเนาะนะครับยายว่าอยากกินนะครับ ยายก็ว่าสิแกงหรือสิลวกนี่แหละพี่น้องนะครับบ่าวมืดก็เลยเลาะ อยู่นาครับผม นะครับมาเก็บแต่เช้าๆพี่น้องนะครับผม นี่ข้างหลังก็ยามเช้าก็หมอกลงพี่น้องนะครับ สังเกตว่าหมอกลงพี่น้องนะครับผมนะครับช่วงสงกรานต์หมอกลงพี่น้องนะครับนะครับผมอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงเลยเนาะครับเนาะนะครับ นะครับสุขภาพร่างกายก็บ่คือเก่าพี่น้องนะครับผม นะครับเป็นหวัดแน่เป็นไอแน่พี่น้องนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะครับเนาะช่วงระบาด นะครับผมอย่าลืมรักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับหมอกลงพี่น้องเบิ่งพุ่น บรรยากาศยามเช้าๆครับผม นะครับไปพี่น้องบ่าวมืดสิพาพี่น้องเก็บผัก คือเก่าพี่น้องนะครับผมตามบ่าวมืดมาเลยครับผมพี่น้องบ่าวมืดเก็บผักอันนี้พี่น้องนะครับ เก็บแต่เช้าๆพี่น้องเก็บอยู่หน้าบ่าวมืดคือเก่าพี่น้องนะครับผม นะครับ ยายว่าสิกินพี่น้องบ่าวมืดก็เลยเล่นเก็บให้ เก็บอยู่หน้าเฮานี่แหละ แล้วก็ผักกูดนำพี่น้องนะครับ ก็บ่งามปานใดเนาะครับเนาะเบิ่ง ยายว่าสิกิน บ่าวก็เลยก็เลยไป เก็บเอาพี่น้อง อยู่หน้าคือเก่าครับผม ยอดกระดาษคือเก่าพี่น้องนะครับผม ยอดใหญ่พี่น้องเบิ่ง เก็บให้ยายพี่น้องยายว่าสิกินอีกบ่าวมืดก็เลยไปเก็บเอาพี่น้อง หลายพี่น้องนี่เก็บเอา เอาพอกินนี่แหละพี่น้องบ่เอาหลายดอก อืม เก็บเอา นี่พี่น้อง ยอดอ่อนๆเลยครับผม นี่พี่น้อง ตัวนี้แห้งใหญ่ ตัวนี้ยอดแห้งใหญ่ นี่พี่น้อง ขึ้นบักหลายครับผม นอนนี่หักแล้ว ยามเช้ามันมีหมอกพี่น้องนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้อง นะครับ หมอกออกยามเช้าพี่น้องนะครับผม ช่วงนี้ก็ยังมีหมอกอยู่เนาะพี่น้อง บ่าวมืดจะได้พักอันนี้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยออก นะครับ เพิ่นเอิ้นว่าผักจั่งใดเนาะพี่น้องนะครับผม อยากได้ตัวนี้แต่บ่ค่อยออกนะครับเนาะ ออกบ่หลาย มันออกบ่หลายพี่น้อง เก็บให้ยายพี่น้อง ยายสิแกง หรือสิลวกนี่แหละ รอเบิ่งก่อน ผักอันนี้หลายอยู่พี่น้องผักกระดาษ บ้านบ่าวมืดเอิ้นว่ากระดาษพี่น้องนะครับ ยอดกระดาษพี่น้องทางอื่นอาจจะเอิ้นว่ายอดใดๆผมก็บ่รู้คือกันนะครับเนาะ นะครับผู้ใดรู้จักว่าทางอื่น เอิ้นใดๆก็คอมเมนต์มาพี่น้องนะครับผม นะครับคอมเมนต์ให้บ่าวมืดนำนะพี่น้องนะครับว่าถ้าภาคอื่นเอิ้นว่าเอิ้นว่าใดๆพี่น้อง นะครับสิเอิ้นภาษาคือกันบ่น้อพี่น้องนะครับ ยอดอ่อนๆนะครับ ยอดอ่อนๆ พอแล้วพี่น้องเราได้หลายแล้วครับผม อืมเห็นแล้วพี่น้อง นี่อยากได้ผักอันนี้พี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่ค่อยออกหลายนี่นี่พี่น้อง นะครับจะได้บางวันสิเก็บผักอันนี้ แต่ว่ามันบ่ค่อยออกพี่น้องบ่ค่อยออกหลาย หรือว่าบ่มี <laughs> นะครับเห็นแล้ว นี่พี่น้อง ยอดงามเลยนี่ นะครับ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่นาครับกับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้องนะครับอยู่สวนคือเก่าครับมื้อนี้ นะครับมาเก็บยอดอันนี้พี่น้องยอด บ่าวมืดเอิ้นว่ายอดกระดาษเนาะครับเนาะ นะครับทางอื่นเอิ้นว่ายอดใดๆเนาะพี่น้องนะครับคอมเมนต์มาให้บ่าวมืดนำเนาะครับเนาะ นะครับ เรียกคือกันบ่เนาะพี่น้องนะครับผม คอมเมนต์ให้บ่าวมืดนำพี่น้องนะครับผม ทางอื่นเอิ้นว่าใดๆเอิ้นสิคือกันบ่เนาะพี่น้อง ยอดกระดาษ ได้หลายแล้วได้หลายแล้วพี่น้องโอ้โหเห็นแล้วพี่น้อง นี่ ต้นไม้ใหม่พี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ทันได้ใหญ่ นะครับเก็บได้อยู่ครับนี่ เก็บได้เลย เนี่ยพี่น้อง นี่ ได้หลายแล้วครับ พอแล้วพี่น้องมื้อนี้ นะครับคลิปนี้นะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ่าวมืดนำเนาะครับเนาะนะครับขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืด Channel ครับผมกราบขอบพระคุณครับ